ไอ้เสือไอ้เสือก็ อ่ะก้อยกุ้ง
หอมปาด
อ่ะเอา
โอ้ย
ทางนี้ไหน
ตอนนี้ เรากำลังพยายามกุ้งนะครับ เดี๋ยวลองดูกระสือครับว่าจะได้ไหมกระสือครับ เอ้ยมันลงกันตัวนี้มันไหนบ่ไร กูไปบุญไรกูไปฮะไปบุญไรกูไปยัก
โอ้ยไปกระสมัครกันแป๊บเลย
เดี๋ยวกระจอก ได้ทีละน้อย
ได้ทีละน้อย ดูที่ผมไม่ได้เลย
ลองเอากระสือเราขึ้นมาเบิ้ง นี่แหละสายเอ็นนะ เดี๋ยวจะเอาใหม่มันน่าจะตื่นเกินไป เอ๊ะกระสือไปละเอ๊ะซ้ายไปละ ขาดป่ะ กูมีครับแนว นู่นนี่มันต้องปั่นไม้เอาเงี้ยมาปั่นไม้มันไม่มีเงินนี่วะเดี๋ยวเราเอาลงมาล้างก่อน
เลือกสีถ้วยยังก่อยนี่เลยมันจะบ่เต้น
นี่ครับทีมงานทำแปดเราก็เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยว
ในอัน ในอันกระสุน
เลือดใจ เลือดใจ เอาเขามาด้วยฮะ
จับอาหารป่า ใส่ไปแดงนิดนึง ยังจ้างเลยบอก
น้ำปลาเลยน้ำปลาเลยมั้ง
เออน้ำปลาก็มีความหมายอยู่น้ำปลาอยู่มั้ง สุกาดแบบจับ แซ่บแล้ว โอ้ยหัวอาหารปลาเต็มมือกูอยู่
เอาช่วย ไอ้เสือไอ้เสือก็อ่ะก้อยกุ้ง
หอมปาด
อ่ะ
โอ้ย
ทางนี้ไหน
ดูจากคำหนึ่ง
อ้วนตีนขมับแม่
เอาหมอนี่ดู
ไม่เอาเลยตามเลย
เอาดูเสือนั่น
<laughs>
มันรอดเด้อ กะปิกะปิ
มากก็เลื่อนผ่านเด้อ ว่าบ่มาก็มาตีนำกัน
มากของมันบ่ละบ่ได้ ทีมงานเราอยู่แบบบ้านๆครับ บ้านเมืองสิ
เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยเสียพี่เลย นะนี่
โดยอ้วยเอ้ยแบบนี้
ว่าไงเสียบุญรอด นอนดึกตื่นเช้า
แทบไม่ได้นอนเลย